คลิปนี้เรามาดูการปลดรหัสล็อกหน้าจอของมือถือ OPPO A12 กันครับ เดี๋ยวจะดูรุ่นก่อนนะ กดดอกจันสี่เหลี่ยม 899 สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดตัวเนี้ยนะ แล้วก็ดูโมเดลนะครับเนี่ย cph2083 นะครับ เป็นโมเดลของ OPPO A12 นะ ในการปลดนะครับ บางรุ่นเราสามารถสั่งปลดได้ในโหมด Recovery นะ มันจะมีรหัสให้นะครับ ตอนเราสั่ง แต่รุ่นนี้ไม่มีรหัสนะครับ ถ้าไม่มีรหัสแบบนี้จำเป็นต้องใช้โปรแกรมนะ ตัวนี้ผมใช้โปรแกรม unlock tool นะครับ ซึ่งการใช้โปรแกรมตัวนี้จะช่วยทำให้เราสามารถปลดได้ง่าย แต่ว่าโปรแกรมตัวนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ ดังนั้นถ้าท่านไหนอยากปลดเนี่ยสามารถปลดออนไลน์ได้นะ ก็จะต้องมีคอมนะครับ จะต้องมีคอมแล้วก็ ผมก็จะทำการรีโมทเข้าไปนะครับ ที่คอมแล้วก็สั่งปลดให้ โดยท่านไม่ต้องส่งมือถือมานะครับ วิธีการปลดก็เลือกรุ่นของมือถือนะ จากนั้นก็สั่ง wipe Data Factory Reset แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมือถือเรานะครับ ก็ทำการกดลดเสียงเพิ่มเสียงแช่ไว้นะครับ แล้วก็เสียบสาย ตัวโปรแกรมก็จะทำการสั่ง wipe Data นะครับ หรือสั่ง Hand Reset ก็คือสั่งคืนค่าโรงงานนั่นเอง Factory Reset นะครับนะสังเกตโปรแกรมด้านขวามือเห็นไหมครับ ก็จะทำการวิ่ง ก็รอนะครับ รอให้โปรแกรมมันทำงานจนเสร็จนะครับ ลักษณะแบบนี้ มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ จะต้องใช้โปรแกรมแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราสั่ง wipe Data ในโหมด Recovery ไม่ได้นะ บางรุ่นมันไม่มีรหัสนะครับให้แต่ถ้าเป็นมือถือ Samsung นี่สั่ง wipe Data ในโหมดคืนค่าได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะมาติด Gmail แทน แต่มือถือ Oppo นี่สั่งคืนค่าโรงงาน ถ้าบางรุ่นปลดรหัสไม่ได้ แต่ว่าปลด Gmail นี่จะง่ายนะ เดี๋ยวหลังจากทำตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะปลด Gmail แบบง่ายให้ดูด้วยนะครับ ก็ดูให้จบนะ โอเค ตอนนี้ก็รอให้มือถือมันบูตขึ้นมาครับ ถ้าท่านไหนอยากปลดก็ทักเฟซได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางเฟซไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันสามารถสั่งปลดได้เกือบทุกรุ่นนะครับ แต่ก็มีบางรุ่นนะที่ทำไม่ได้ เช่น Oppo A3s เนี่ยโปรแกรมไม่รองรับนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น CPU ที่โปรแกรมตัวนี้ยังทำไม่ได้นะครับ หรือ Oppo A7 เนี่ยก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นอื่นๆลองทักสอบถามดูก่อนนะครับ การปลดก็คิดให้ราคากันเองนะ คิดให้ราคากันเองนะครับ แต่ท่านก็ต้องกดเป็นสมาชิกของเพจช่องสอนonline ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสมาชิกแล้วก็จะปลดให้ในราคากันเองนะครับ ถือว่าเป็นสมาชิก โอเค พอเราขึ้นมาปุ๊บจะเห็นว่าตอนนี้รหัสหายไปแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการตั้งค่าเครื่องใหม่ครับทีนี้ ก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับนะกดถัดไปเรื่อยๆ ก็ตั้งค่าเป็นภาษาที่เราต้องการซะโอเค นะครับ สำหรับในการปลด Gmail นี่ถ้าเรากดถัดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยบางทีมันหมุนหมุนหมุนนานไปนะครับสำหรับมือถือ Samsung Oppo เนาะไม่ใช่ Samsung OPPO A12 ตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถกดรหัสข้ามได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการกดรหัสข้ามทำยังไงตอนนี้เดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อน นะครับ ว่าถ้ามันเรากดไปแล้วเนี่ยมันเซตค่ายุ่งยากใช่ไหมเราไม่อยากเซตค่าเนี่ยตอนนี้มันให้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอก่อน อันนี้คือตั้งรหัสนะไม่ใช่ว่าใส่รหัสเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะกดข้ามโดยใช้รหัสให้ดูนะครับ แล้วก็กดกลับไปหน้าแรกเลย โอเค จากนั้นกดเข้าที่โทรฉุกเฉินนะครับ กดเข้าที่โทรฉุกเฉิน แล้วก็ให้กดรหัสตามนี้เลย ซึ่งเป็นรหัสข้าม Gmail ของ Oppo นะ Oppo กับ Realme ได้นะครับ แต่ว่าได้ในบางรุ่นนะ เพราะว่าบางรุ่นอัปเดตความปลอดภัยใหม่มันจะข้ามไม่ได้นะครับเนี่ยกดดอกจันสี่เหลี่ยม813สี่เหลี่ยมแบบนี้เห็นไหม ก็จะเด้งเข้าสู่หน้าการใช้งานได้เลย โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ OPPO A12 นะครับ วิธีการปลด Gmail แบบรหัสแบบง่ายก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าปลดรหัสเนี่ย จำเป็นต้องใช้โปรแกรมนะครับ ก็ทักสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวปลดให้ในราคากันเอง แต่ถ้าไม่มีคอมก็จำเป็นต้องส่งมานะ ส่งมาก็อาจจะมีค่าส่งกลับเพิ่ม 50 บาทนะครับ ค่าปลดก็ประมาณสัก 200ถึง300 นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกรอบนึง โอเคนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนonline นะ ตอนนี้ช่องสอนonline มีความรู้เยอะมากนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามไว้แล้วก็ลองเลื่อนดูนะในหมวดของวิดีโอนะครับ คลิปไหนที่เป็นประโยชน์กับเราก็ดูแล้ว เป็นความรู้ก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ